สวัสดีครับ FC ลาวพัฒนามาพบ กันวันที่ 27 ธันวาคม 2567 นะครับ สำหรับลาวพัฒนา วันพุธที่ผ่านมานะครับ 25 ผลรางวัลออกไปที่ 449989 นะครับเลขเบิ้ล นะครับหลังจากที่ไม่ได้มานานนะครับเลขเบิ้ล รอบนี้ก็มานะครับนะ ของเรา เลขเด่นนะครับ4กับ5ไม่มานะครับนะมาออกข้างหน้านะครับ จับคู่นะครับ มาที่ 99 นะครับนะแต่แอดก็ ไม่ได้เน้นไว้นะครับนะไปเน้นในกลุ่มเนี่ย4กับ5นะครับ กับ9ก็มีชุดนี้นะครับนะแต่ก็ ถือว่ายังมาอยู่นะครับ แต่อาจจะไม่เข้าตัวเน้นนะครับ เลขไม่มาด้วยกันตรงนี้ผ่านนะครับนะ1 2 5 8นะครับไม่มาด้วยกันนะครับ ก็ผ่านไปนะครับ มาลุยกันต่อวันที่ 27 วันศุกร์นี้นะครับนะเดี๋ยวใกล้จะสิ้นปีแล้วนะครับ ก็ แจ้งให้ FC ทราบนิดนึงนะครับว่า ปีใหม่นะครับแอดอาจจะ ไม่ได้ลงคลิปนะครับเนื่องจาก มีงานค่อนข้างเยอะนะครับนะก็อาจจะไม่ได้ลงคลิป แต่ก็จะพยายาม ลงในเพจให้นะครับนะถ้าท่านใดสนใจที่จะติดตามนะครับ ก็จะเป็นตัวเลข ให้ไปเลยนะครับนะไม่มีคลิปให้ดูนะครับ ถ้าสนใจก็คอยติดตามดูนะครับนะ ในช่วงปีใหม่นี้นะครับ สำหรับ รัฐบาลไทยนะครับก็จะพยายาม ลงให้ในวันสองวันนี้นะครับนะไม่น่าเกินนี้นะครับเนื่องจากว่า ไม่ค่อยมีเวลานะครับเพราะของแอดมันสูตร เราไม่ได้มีเยอะนะครับแต่เราไปเน้นที่เลขดับนะครับถ้าเราดับอยู่ มันก็จะแม่นนะครับประมาณนั้นนะครับนะ ก็ดูไว้เป็นแนวทางครับ มาดูสูตรของเรานะครับ สูตรนี้ก็จับคู่กันนะครับหลังจากที่ผิดมานะครับ2วันนี้นะครับ จับคู่ไม่เข้าเนื่องจากสูตรนี้หลุดนะครับมาวันต่อมา วันจันทร์ที่ผ่านมาก็สูตรนี้หลุดนะครับ วันพุธที่ผ่านมาเนื่องจากหลุดแล้วก็เดินดีนะครับ แล้วก็อยู่เลขฝั่งนี้นะครับที่แอดบอกว่าเนี่ยครับ เข้า2ครั้งหลุด2ครั้งนะครับนะ สถิตินะครับ ตอนนี้ก็เข้า2แล้วนะครับนะเลขวิ่ง2ตัวนี้นะครับ ก็ คอยมาดูฝั่งนี้นะครับ จะเดินต่อไหมนะครับนะ เราก็ใช้สูตรเดิมเลยนะครับ261กับ7903นะครับ ก็ที่ว่าสูตรมันเดินดีก็ใช้ต่อไปนะครับ มาดูอีกสูตรหนึ่งครับที่บอกว่าเดินดีมากนะครับสูตร4ตัวแบบ เรียงตัวเลขกันเลยนะครับนี่ครับ เดินดีมากครับสูตรนี้ มา ตัดกับเลขสูตรอีกสูตรหนึ่งนะครับที่ คิดว่ามาด้วยกันนะครับ ชนกันแล้วมานะครับ นี่ครับ ไม่ชน จับคู่ก็เข้าบ้างไม่เข้าบ้างนะครับนะไม่ได้เสมอไปนะครับ ก็ว่าไปตามตรงนะครับนะ เรานี้4กับ5ก็4มานะครับ7กับ8นะครับไม่มา ไม่ชนกันนะครับแต่8ก็มา4ก็มานะครับ ผลรางวัลไปที่นี่ครับ9 4อย่างนี้นะครับ ชน8 8มาชน5 5มา รอบนี้ไม่ชนนะครับแต่ก็ จับคู่กันได้นะครับเนี่ยงวดที่ผ่านมาเนี่ย58วันพุธที่ผ่านมาเนี่ยครับ2 9 3ครับหลุดคู่เลยนะครับ แล้วก็ มาชนกับฝั่งนี้ก็ไม่มานะครับ ในสูตรนี้มันหลุดนะครับก็ไม่มาอยู่แล้วนะครับ วันศุกร์นี้นะครับเนี่ย1กับ2นะครับมันไม่ได้ชนกับฝั่งนี้นะครับ1 2ไม่ได้ชนกับฝั่งนี้7 8 9 0ฝั่งนี้ก็มี2นะครับฝั่งนี้มี7 8นะก็ลองดูครับนะแอดคิดว่า ในเลขกลุ่ม4ตัวเนี่ยมันต้องมาแน่ตัวหนึ่งนะครับเพราะสูตรนี้มันเดินดีนะครับ ก็ถ้าจะมาเน้นก็ลองดูนี่ครับ7 8เนี่ย7 8สูตรนี้ก็เริ่มเดินนะครับ ก็ลองดู อาจจะเป็น จับคู่ไปเลยก็ได้ครับนะลองดูเนี่ย7 1 7 2เงี้ยนะครับ ถ้าท่านชอบในสูตรนี้นะครับก็ลองดู แต่แอดก็คงจะยืน ในสูตรเดิมนะครับนะเนื่องจากสูตรมันเดินดีแล้วก็ ที่มันคือมันตัวเลขเยอะกว่านะครับ ตัวเลขเยอะกว่าโอกาสถูกก็ต้องมีมากกว่านะครับแต่การลงทุนมันก็สูงนะครับ ก็ขนาดตัวเลขเยอะก็อาจมีที่หลุด ก็มีนะครับนะไม่ใช่ว่าตัวเลขเยอะแล้วเข้าตลอดนะครับ นี่คือกลุ่มตัวเลขที่ไม่มาด้วยกันนะครับ ก็เดินดีมาระยะหนึ่งนะครับ ที่ลงให้ดูก็ทาง25นะครับ มายาวมานะครับก็มาหลุด นี่ครับอันที่เป็นมัน2ตัวเนี่ย3ตัวนี่ครับ มักจะไม่อยู่นะครับนะนี่092ก็ออก มาเลยนะครับ92ก็ ไม่อยู่นะครับนะจับคู่กันมานะครับ เนี่ย4ตัวนี้จับ คู่และผ่านนะครับวันนี้ พุธที่ผ่านมาถือว่าผ่านนะครับ วันศุกร์นี้นะครับ27เนี่ยนะครับมา หมุนได้ตัวเดิมครับ8กับ9นะครับเนื่องจาก3ตัวเนี่ย หมุนไปทางไหนก็8กับ9นะครับ ก็ได้ประมาณนี้นะครับนะก็ลองดู สำหรับเลขกลุ่มไม่มาด้วยกันนะครับ ก็มาดูสูตรจับคู่เราเลยครับ ลาวพัฒนา วันที่ 27 ธันวาคม 2567 นะครับ 126 จับคู่กับ 0379 นะครับให้เด่นไปที่ 2 กับ 6 นะครับนะรอบนี้ ลองเอา สูตร นี่มาดูนะครับนะตัวนี้มันเด่นที่ 2 นะครับ ไม่ได้เด่นที่ 2 คือหมายว่าเลขวิ่งมันมี 1 กับ 2 นะครับ แล้วก็สูตรนี้ ลองดูครับว่าจะเดินต่อไหมนะครับ นี่ครับ6กับ 8 นะครับ ของเราไม่มี 8 นะครับแอดก็เลย เพื่อนของเรามี 6 นะครับ6ตรงนี้นะครับแอดก็เลยให้เด่นไปที่ 2 กับ 6 นะครับก็ลองดูว่า จะเดินดีไหมนะครับ จับคู่ทั้งหมด 12 ชุดนะครับ 10 13 17 19 20 23 27 29 60 63 67 69 นะครับก็ เน้นไปที่ 2 ก็หลักนี้นะครับนะ20 27 29 นะครับ แอดจะให้มาที่ 9 เยอะหน่อยเนื่องจากว่า มันเบิ้ล 9 ค่อนข้างเยอะนะครับคิดว่า น่าจะเหลืออยู่นะครับตามความคิดนะครับ ก็คิดเองนะครับแต่ตัวนี้คือว่าไปตามสูตรก็เลยชอบมาที่ ค่อนข้างมาทางหลัก 9 นะครับนะกับ 6 เนี่ย ถ้าท่านชอบก็ลองดูครับนะแอดก็มาที่ 69 ตัวหนึ่งนะครับ ก็ให้เป็นเลขสวยไปเลยนะครับเนื่องจากเนี่ยออกเลขสวยไปแล้วครับ 89 เนี่ย โทษทีครับ ใช่ครับ 89 ออกไปแล้วนะครับ ออกมาก็เอาเลขสวยไปเลยครับนะ 69 ว่าไปตามสูตรครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับลาวพัฒนา ขอบคุณ FC ทุกท่านครับที่คอยติดตามรับชมรับฟังนะครับขอให้ทุกท่านโชคดี มีความสุขถูกหวยรวยทรัพย์ทุกคนทุกท่านครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ